สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Star 8 Channel ค่ะ สำหรับตอนนี้ใครที่กำลังมีปัญหาสิวฝ้ากระ หน้าดำคล้ำไม่สว่างใส ผิวบอบบางแพ้ง่าย ริ้วรอย จุดด่างดำ หน้าไม่ปัง ฟังทางนี้ค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณใช้ Star 8 Cream ครีมหน้าใส Star 8 Day Cream มี UV Protection SPF 30 ปกป้องคุณจากแสงแดด ควบคู่ไปกับการบำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มชุ่มชื่น สว่างใส เนื้อครีมซึมซับได้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมบางๆทั่วใบหน้า หลังจากนั้นก็แต่งหน้าได้ตามปกติค่ะ Star 8 Night Cream ช่วยฟื้นฟูปรับสมดุลให้กับใบหน้า สิวฝ้ากระจุดด่างดำ รอยแดงรอยดำ สิวผด เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย แนะนำให้ใช้คู่กันเพื่อการปกป้องและดูแล แบบสมบูรณ์แบบเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องพึ่งโรงพยาบาล หรือคลินิกเกี่ยวกับผิวหน้า มาดูแลผิวด้วย Star 8 Cream ในราคาเบาๆ ขนาด 10 กรัมเพียง 395 บาท 1 เซตมี 2 กระปุก Day Cream และ Night Cream เซตละ 790 บาทค่ะ อยากจะบอกว่า Star 8 Cream นี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของ Star 8 Cream ก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ หรือ inbox มาได้เลยค่ะ ทาง Facebook Fanpage ที่ Star 8 Cream ทาง Instagram Star 8_cream ค่ะ ทาง Line ID @gcd4114c ค่ะ อย่าลืมพิมพ์แอดก่อนด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ 0905495090 ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพผิวหน้าที่ดีค่ะ ง่ายๆ เพียงแค่คุณไม่ไปทำร้ายผิวหน้าเพิ่มเติม ดูแลผิวด้วย Star 8 Cream เพียงเท่านี้คุณก็จะมีผิวหน้าที่สวยเด้งปังหน้าไม่พังอีกต่อไปค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแพทและพาต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย